สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจอย่าหาทำโปรแม็ก ได้โพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีข้อความว่า เรื่องเครื่องดักฟังทิป ที่ไอ้พลกล่าวหาหมอปลา กูมีคนยืนยันได้นะว่า น้องชมพู่ยังหยิบเล่นอยู่เพราะรถไอ้พล ออกมาตั้งแต่ปี 62 และไอ้พลยังพูดอยู่ว่า เจ้าของเก่าไม่เอาออกไป มันรู้เต็มอก ตอนนี้คือเชียร์ให้นางออกมาพูด แต่นางไม่อยากพูดเพราะ ไม่ขอไปสุงสิง กับมันอีก แต่กูเชื่อว่า ถ้านางออกมา ติ่งฝั่งนางจะต้องเชื่อนางแน่นอน เอาเป็นว่า ให้คนฉลาด รู้ความจริงพอ ส่วนพวกโง่ดักดานแบบติ่งกะลาเหล็กปล่อยแม่งเถอะ ส่วนไอ้ทนายหัวเถิกมึงระวังหน้าหงาย อย่ามันหน้า ออกตัวแรง หญ้า มันมีไฟเบอร์ สูงก็จริง แต่แดกเยอะๆระวังโง่ สวัสดี ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ตำรวจไปค้นรถมันแล้วตอนนั้น ถ้ามีนานแล้ว ตำรวจมีหลักฐานแน่ นอกจากว่ามันจะเอามาใส่ทีหลังเพื่อสร้างเรื่อง ถีบใครบางคนที่ขัดผลประโยชน์ มันเรื่องเงินบริจาค ให้ออกไปสิไม่ว่า เดี๋ยวแก้ผ้ารำในห้องน้ำถวายให้พวกฝั่งถวยก่อนนะ จุกรูจุกรู หญ้ามีไฟเบอร์ แต่ขาดโอเมก้า 3 กับน้ำมันตับปลา ที่มีส่วนช่วยบำรุงและพัฒนาสมองโดยตรง ถึงตอนนี้ต้องปล่อยติ่ง ที่ไม่ลืมหูลืมตามองความเป็นจริง มันคงไม่ออกมาพูดหรอกค่ะขนาดคุยกับหมอปลาตอนนั้น มันยังถามหมอปลาว่า หมอปลาอยากให้ผมเป็นคนน่ารักเหรอ ไม่มีสาระเลย มีแต่แถ แสดงว่าตอนตำรวจค้นรถ เครื่องดักฟังที่ว่านี้ มันเอาออกไปซ่อน เพราะไม่งั้นตำรวจได้ไปแล้วนะคะ และถ้าคนที่เห็นน้องชมพู่หยิบมาเล่น ช่วยเป็นพยานให้กับหมอปลา ว่าเคยเจอมาก่อนน้องเสีย ไอ้แถงานเข้าแน่ๆเลยค่ะ จนป่านนี้แล้ว ใครจะเป็นคนโง่ ก็เชิญไปต่อ ไปเลยนะคะ มันก็เหลือแต่ติ่งแก่ๆ แล้วล่ะตอนนี้ ตั้งแต่ต้นมาถึงทุกวันนี้ มันพูดจริงบ้างไหม บอกที แม่น้องดีใจ ที่หมอปลาตาสว่าง พนาแอด ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้านายรู้เต็มอก แต่อยากดัง อยากออกทีวีแหละ กินหญ้าก็เหมือนวัว เหมือนควายนะทนวย อาจมีเบาะแส ถ้าก่อนน้องตายตำรวจน่าจะเอาไปพิสูจน์ อยากจะรู้เหมือนกัน ใครจะแน่กว่ากัน เพราะตอนนี้ทำอะไรไอ้เนไม่ได้สักเรื่อง รอดูจนกูจะเบื่อแล้ว แอดมินเพจนี้ คือเมียหมอปลาหรือเปล่า ดูข้อมูลและจังหวะการพูดคุย คุ้นๆ สติหน่อยครับสติ อ้าว แค่สงสัยไม่ได้เหรอวะ แล้วก็มีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ทางเพจกูอีแฉ ได้จัดให้ 4 โปร ได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า หมอปลาเขาแจ้งหา เจ้าตัวของกล่องดักฟัง เพราะเขาเคยบอกให้ไอ้ผวยไปแจ้งตำรวจ ว่าเป็นของใคร เขาพูดผ่านสื่อรายการคุณพุทธแล้ว ไอ้ผวยโวยวายว่า มีเครื่องดักฟัง และเสือกสงสัย เป็นของหมอปลา แม้มันไม่เอ่ยชื่อ แต่การที่มันออกมาพูดทำให้คนเกิดความเข้าใจว่า เป็นของหมอปลา ถ้ามึงจำได้ ไอ้ผวยกับอีเถิก มันบอกมันเสียใจ นอนไม่หลับ นอนร้องไห้ทั้งคืน ทุย แล้วหลังวันรุ่งขึ้น มันให้ข่าวว่า อยากจะถามหมอปลาว่า มีความจริงใจกับมันแค่ไหน นี่คือไอ้เนรคุณ มันพยายามโยนผิดให้หมอปลา มันหยิ่งผยอง จริงๆมันควรกราบตีนหมอปลาด้วยซ้ำ ใครกัน ต้องรอหมายจับ ก่อนที่จะพูด ถามไอ้ผวยให้แน่ใจก่อน ตอนนี้ปากมันอมอะไรอยู่มันถึงไม่บอกทนายของมัน อย่าขู่หน่อยเลย ไอ้ผลมันรู้ดีจากข่าวมีสายมาบอกกูบอกว่าเป็นของเจ้าของรถคันเก่า ไอ้ผวยไปซื้อต่อจากเขา รู้แล้วเงียบไว้ทำไม หมอปลาก็ให้ไปแจ้งความตั้งนาน แต่ไอ้ผวยมันก็แถไปเรื่อย แล้วเรื่องก็เงียบไป และพอหมอปลาเขาแจ้งความ หมอปลาเอาจริง พวกมึงเลยดิ้นเป็นหมาถูกน้ำร้อนไง หมอปลาและทนายเขาไปสืบมาแล้วว่าเป็นของใคร เขาบอกให้ออกมาพูดความจริง ให้ไปแจ้งความ มันก็ไม่ไป หมอปลาก็เลยไปแจ้งความเอง เพราะหมอปลาก็อยากจะรู้ของใครกันแน่ ทางหมอปลาเขาไปตรวจสอบมาหมดละ โอ้ย จัดง่าว อกอีแฉจะแตก ไปตรวจสอบช้าไปเปล่า อ้าว ถ้านายหวีหาย ควรไปถามลูกความก่อนไหม พ่อคนผมดกไหลปก ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า น่ากลัวจัง ไอ้หลานมันสอ มันก๊อปเขามาจน เขารั่ว ตั้งตัวนานแล้วโง่ สงสารพวก FC ติ่งข้างไข่ อุตส่าห์ส่งเงินไปร่วมทำบุญ เทพื้นวัด แล้วปลูกกระเบื้อง วัดมันก็ไม่ทำ เงินก็เพียงพอ ที่จะทำ แต่มันคงคิดว่าจะเก็บเงินเอาไว้เอง แต่คงทนแรงกดดันจากผู้คน และเงินส่วนที่เหลือ คงไปไม่ถึงบุญ เพราะว่าอีแตกมันจะเอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายค่าภาษีรายได้ ถ้าเหลือถึงจะเอาไปวัด แบบนี้ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า ขอให้มันเป็นเปรตเวทนานะครับ มาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันอีกนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า ดร.ปลาได้แก้ไขในสิ่งที่พลาดแล้ว คำพูดที่น่าสนใจ ผมผิดเองที่ไปช่วยเหลือผิดคน คำถามเนจะเอาตัวรอดได้อีกนานแค่ไหน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เราชอบความกล้าหาญของหมอปลาค่ะ ผิดก็ยอมรับผิด ทำไมมันไม่ดื่มน้ำสาบาน ทำไมมันปักธูปกลับหัว ทำไมมันเคี้ยวถ่าน อยากถามมันและ FC มันกลับ ในเมื่อหมอปลาบอกแล้ว แกไม่ได้เป็นคนบอกมันทำ ทำไมหรอ เราสงสารหมอปลาและทุกคนที่ให้ใจไอ้เน แกมาไม่ได้หวังประโยชน์ใดๆแต่แกช่วยคนผิด ในใจลึกๆแกคงเหนื่อยแล้ว และเสียใจมากค่ะ ไม่เข้าใจพวกที่มาด่าหมอปลา มาด่าเขาทำไม วันนี้ไอ้เนกับอีแถ คงสะเทือนเพราะกลับมาถึงบ้าน บ้านช่างดูเงียบเหงา เหมือนป่าช้า ตาสว่างอยู่ข้างคนดีถูกต้องครับ หมอปลาลูกผู้ชายตัวจริงครับ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ไอ้เนมันเชื่อผีเขมร ที่หมอผีเขมรบอกมันมาว่า ให้ปักธูปกลับหัวไง อีกไม่นานหรอกครับกรรมก็จะตามสนองพวกมันเองล่ะครับ